ภิกขุทั้งหลายผู้ได้ฌาน สี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นไฉน คือผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ บางคนฉลาดในการเข้าสมาธิแต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ บางคนไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิและไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ บางคนฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิและฉลาด ในการเข้าสมาธิ ในสี่จำพวกนั้นผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการเข้าสมาธิ นับว่าเป็นผู้เลิศ ผู้ประเสริฐนะ เป็นผู้เลิศประเสริฐที่สุดเป็นประธานสูงสุดและดีกว่า ผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้น เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใส เกิดจากเนยข้น หัวเนยใส เกิดจากเนยใส ในจำนวนนั้น หัวเนยใสเขากล่าวกันว่าเป็นเลิศฉันใด ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการเข้าสมาธิ ก็นับว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐนะประเสริฐที่สุดเป็นประธาน สูงสุดและดีกว่า ผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้นฉะนั้นเหมือนกัน พระองค์บอกว่า พวกแรกเนี่ยฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิแต่ไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ นะ การที่จะ เข้าไปสู่สมาธิเนี่ยเข้าสมาธิให้ได้เนี่ยไม่ฉลาด แต่ฉลาดในการที่ ตั้งจิตมั่นในสมาธิทำให้เมื่อสมาธิเป็นแล้วเนี่ยนะ ดำรงมั่นอยู่ได้ ฉลาดแค่ตรงนี้ เวลาใครนั่งสมาธิก็จะรู้ว่าการเข้าก็ เป็นปัญหา เข้าไปแล้วจะดำรงอยู่ได้ ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะว่าจะอยู่ได้ไม่ได้นะ บางคนฉลาดในการเข้าสมาธิ พวกนี้เข้าสมาธิเข้าได้แต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ เมื่อได้สมาธิมาแล้วเนี่ยเข้าได้ แต่พอเข้าไปได้แล้วเนี่ย จะทำให้ตั้งมั่นดำรงอยู่เนี่ย ทำไม่ได้ ก็เลยอยู่ได้แป๊บเดียว บางคนฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการเข้าในสมาธิ แล้วก็บางคนไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิและไม่ฉลาดในการเข้าสมาธิ คือไม่ฉลาดทั้งคู่เลย นะ ก็เท่ากับว่ามีพวก ฉลาดทั้งคู่ไม่ฉลาดทั้งคู่แล้วก็สลับกัน นะ ในทั้งสี่จำพวกเนี่ยพระองค์ก็บอกว่า พวกที่ทั้งฉลาดในการ เข้าสมาธิแล้วก็ฉลาดในการตั้งมั่นของสมาธิอันเนี้ยเลิศที่สุด ดีที่สุด นะ ก็จะเปรียบเหมือนหัวเนยใส นะ หัวเนยใสเนี่ยจัดว่าเลิศ ทีนี้ถ้าไปดูพระองค์ตรัส พระสูตรต่อเนื่องอีกพระสูตรหนึ่งนะพระองค์บอกว่า ผู้ได้ฌานสี่จำพวก สี่จำพวกเป็นไฉนคือผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ นะ ทำจิตให้ตั้งมั่นเนี่ยทำได้ดำรงอยู่เนี่ยได้ แต่ไม่ฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิ พระสูตรแรกเข้าได้แล้วก็ ดำรงอยู่ได้ พวกที่สองเนี่ยดำรงอยู่ในสมาธิได้ แต่ไม่ฉลาดในการอยู่ ขณะที่อยู่ในสมาธิเนี่ยไม่ฉลาด เพราะเวลาเข้าสมาธิคนที่ฉลาดเนี่ยต้องการให้ได้อะไร ถูกต้องให้เห็นเกิดดับ สองอย่างนะหนึ่งเห็นเกิดดับ ขณะที่ดำรงอยู่ในสมาธิเนี่ยเห็นเกิดดับ นะ อันที่สองก็คือ ขณะที่สมาธิเนี่ยจางคลายและเสื่อมไป เนี่ยต้องเห็น ที่พระเจ้าตรัสเรื่องของอตมยตา ดังนั้นสมาธิทั้งหมดเนี่ยเป็นอตมยตาหมด ก็คืออนิจจังไม่เที่ยง วิปริณามะแปรปรวน นะวิราคะจางคลายนิโรธะ มีความดับ สมาธิก็จะมีสี่อาการ นะ ตัวองค์ของสมาธิเองเนี่ย นะก็ไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายและดับ นะ ดังนั้นถ้าเราฉลาดเข้าได้แล้ว ฉลาดในการตั้งมั่นรักษาไว้ได้ แต่ขณะรักษาไว้ดำรงอยู่เนี่ย ไม่ฉลาดคือไม่เห็นเกิดดับแต่ถ้าเราฉลาดคือเราเห็นเกิดดับ พระศาสดาจึงบอกว่า ใน ฌานเนี่ย นะ1 2 3 4เนี่ย ขันธ์ทั้ง5ยังทำงานอยู่ พระองค์บอกขันธ์5ยังทำงาน เธอนั้นตามเห็น ขันธ์ทั้ง5เนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นของให้ยืมเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน เห็นการแปรเปลี่ยนเห็นความจางคลายเห็นความดับของมันนี่แหละ ดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ยจะยังเกิดดับ อยู่ตลอดเวลา ในสมาธิ จะมีการยังมีการเกิดดับอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วอาการเนี่ยสมาธิทุกขั้นเลยเป็นหมด เพียงแต่คนที่ทำเนี่ยไม่ได้สังเกต หรือสังเกตเข้าไปไม่ถึง เลยไม่รู้ว่า ในสมาธิที่ตนเองได้นั้นเนี่ยมันยังมีการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5หรือขันธ์ทั้ง4อยู่ อย่างในสมาธิระดับอรูปเนี่ย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ คนทั่วไปทำได้ยากแม้ในครั้งพุทธกาลก็จะมี <coughs> คนทำได้ไม่มากนัก ในสมาธิระดับอรูปก็ยังมีการเกิดดับ ของขันธ์ทั้ง4คือมีการเกิดดับของนามธรรม คนคนนั้นก็ต้องตามเห็นการเกิดดับของนามธรรมนั้นด้วย ตัวขันธ์ทั้ง4คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ยังเกิดดับ เพราะนั้นไม่ว่าสมาธิขั้นใดก็ตามเนี่ย นะ พระศาสดา จะให้เราเนี่ยเข้าไปเห็นการเกิดดับ นะของขันธ์ทั้ง5หรือขันธ์ทั้ง4ในแบบที่สอง พระองค์ก็บอกว่า ผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ อันนี้ไม่พูดเรื่องเข้าละ เรื่องเข้าสมาธิฉลาดไม่ฉลาดไปพูดพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ละ พอพระสูตรนี้ตัดเรื่องเข้าออกไปก็จะมีการแค่ รักษาสมาธิคือความตั้งมั่นไว้ให้ได้กับฉลาด ในการตั้งมั่นขณะที่ดำรงอยู่เนี่ยมีความฉลาดไหม ก็จะวัดกันแค่2อันตรงนี้ ภิกขุทั้งหลายผู้ได้ฌานสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉนคือผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิ บางคนฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิแต่ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ บางคนไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิและไม่ฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิ บางคนฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิและฉลาดในการ ตั้งอยู่ในสมาธิ ในสี่จำพวกนั้น ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิ นับว่าเป็นผู้เลิศ ประเสริฐสุด เป็นประธาน สูงสุดและดีกว่าผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้น เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้น เกิดจากนมส้ม เนยใส เกิดจากเนยข้น หัวเนยใส เกิดจากเนยใส ในจำนวนนั้น หัวเนยใสเขากล่าวว่าเป็นเลิศ ฉันใด ผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในการตั้งอยู่ในสมาธิ ก็นับว่าเป็นผู้เลิศ ประเสริฐสุดเป็นประธานสูงสุด และดีกว่าผู้ได้ฌานทั้งสี่จำพวกนั้นฉะนั้นเหมือนกัน นี่ขนาดได้สมาธิยัง มีหลายเกรดเลยนะ มีความสามารถหลายระดับ นะ การเข้า นะการได้ซึ่งสมาธิการดำรงอยู่ในสมาธิ นะ เดี๋ยวจะต้องมีการออกจากสมาธิอีก เวลาออกจากสมาธิก็ต้องฉลาดอีกนะ ไม่ฉลาดก็จะไม่ได้ประโยชน์ในการออกจากสมาธิ คือไม่เห็นความดับเมื่อไม่เห็นความดับนั่นคือเราไม่เห็นอตัมมยตา หรือไม่เห็นความเป็นอนัตตาของสมาธินั่นเอง นะ